สวัสดีครับ กินข้าวงายนำกันเด้อพี่น้อง ผัดปลาไหลกับข้าวเจ้า อาหารพื้นบ้านเนี่ย แต่ว่าหากินยาก ถ้าแมคโครบ่ไปขุดสาให้แม่เฒ่า บ่ได้กินดอก <laughs> หายากพี่น้อง มาพี่น้อง จะมาผัดเผ็ดนี่ แซ่บ
เราบริการเช็คซ่อมเปลี่ยนอะไหล่แท้ให้กับท่าน โดยช่างที่ชำนาญการ โดยใช้อะไหล่แท้มาตรฐานจากโรงงานครับ เรามีค่าบริการ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หอมแซ่บ โอ้ ฮ้อนอยู่ ใส่ขิง ทีแรกก็ตำมันกระเทียม ตำพริก ตำใบมะกรูดพี่น้อง ลงไปผัดกัน ผัดกับปลาไหล สุกจนสุกจนหอมจนนั่นล่ะ แต่บักเขือไว้ผัดใส่เด้ บักเขือ ก็มันเป็นสูตรไผสูตรมันเนาะ บักเขือเสียหั่นแล้วต้ม ต้มมันสุกก่อนพี่น้อง เพราะบักเขือมันสุกยาก เขือสุกยาก ก็เลยต้มกัน ต้มจนเปื่อย นี่ต้นมะเขือพี่น้อง <coughs> โอ้ แซ่บ โดนๆ กินทีหนึ่ง มันหากินได้ง่ายเด้อพี่น้อง ปลาไหลธรรมชาติ ก็เคยเลี้ยงอยู่พี่น้อง มันบ่แพร่พันธุ์นะ ใหญ่เสือใหญ่แล้ว เฮาบ่มี เฮาบ่จักวิธีเพาะ ไอ้เพาะเนาะ เลี้ยงใส่ในบ่ซีเมนต์ ใหญ่อยู่ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง <coughs> แซ่บมากเลย มาเด้อ ผู้ใดทันกิน บ้านติดถนน เสียงรถเสียงลา ตัวนี้ 8 ขีดได้เนี่ย ตัวเดียวนี่พี่น้อง <coughs> เอ็นใหญ่ ใหญ่เลย แมคโคร แมคโครเขาให้ เขาได้เป็น 10 โลพุ้นล่ะ แมคโคร น้องเขาขอแมคโคร น้องก็เลยมาให้ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัดครึ่งเดียวเลยนะ ตัดครึ่งตัว มันไม่แต่ต้ม นี่ครึ่งเดียวก็สิกินได้เบิดอยู่ ลูกใหญ่ยังไม่ได้หรอก ตัวใหญ่โพด ตัวเดียว 8 ขีดนะ เจ็บไม่หูว่ะ <laughs> ตัวใหญ่หลาย แซ่บ มัน แซ่บดี กินบ่เบิดเด้พี่น้อง หลาย เพราะว่าตักมาทั้งเบิด ทั้งกระทะ มาเด้อ ผู้ใดกิน แซ่บ มันทำกระดูกลงไปเนาะ <coughs> โอ้ย ไม่เห็นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง 8 ขีด เฮ็ดประมาณ 4 ขีดเนี่ย 4-5 ขีดเนี่ย เพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะ เฮ็ดไว้ต้ม อันนั้นสิต้มเป็ดเพิ่นที่เหลือ ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ